ใครที่ชื่นชอบนางเอกสาวพัคมินยองห้ามพลาดเลยค่ะ กับเรื่องราวเข้มข้นของความรักท่ามกลางศึกชิงบัลลังก์ในซีรีส์ Queen for Seven Days บันทึกรักราชินี 7 วันค่ะ เรียกได้ว่าเป็นนางเอกมากความสามารถ และมีผลงานมาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะสำหรับพัคมินยอง ที่ล่าสุดก็มีผลงานมาให้แฟน Monomax รับชมเพิ่มอีกหนึ่งเรื่อง กับซีรีส์พีเรียด Queen for Seven Days บันทึกรักราชินี 7 วัน โดยเป็นการโคจรมาพบกับยอนอูจิน และอีดงกอนในศึกชิงบัลลังก์ที่ร้อนฉ่าสำหรับ Queen for Seven Days มีไอเดียสร้างจากเรื่องจริงในประวัติศาสตร์ ในซีรีส์จะเล่าเรื่องราวของชินแชกยอง บุตรสาวของหัวหน้าราชเลขาธิการผู้ทรงอิทธิพล ที่ถูกหมั้นหมายให้แต่งงานกับองค์ชายอียอก น้องชายเพียงคนเดียวของกษัตริย์อียุงทำให้ชินแชกยองต้องเข้ามาพัวพันกับความขัดแย้งของสองพี่น้องในวังหลวง ต่อมาองค์ชายอียอกถูกลอบสังหารท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของชินแชกยอง องค์ชายอียอกก็สามารถรอดชีวิตและหลบหนีไปได้ และพระองค์ตั้งมั่นที่จะกลับมาล้างแค้นทวงบัลลังก์คืนให้จงได้
เราสามคนขอสาบานว่าจากนี้จะเป็นเพื่อนกัน แชกยอง
หม่อมฉันน่าจะสังหารพระองค์ไปซะ หากได้เกิดใหม่อีกครั้ง หม่อมฉันจะไม่ขอกลับมาเจอพระองค์อีก
เรื่องราวความรักท่ามกลางการชิงบัลลังก์จะออกมาในรูปแบบใดนั้น ต้องไปติดตามในซีรีส์ Queen for Seven Days บันทึกรักราชินี 7 วัน รับชมได้แล้วทางแอป และเว็บไซต์ของ Monomax ทั้งแบบภาคไทยและบรรยายไทย โดยอัปเดต 5 ตอนใหม่ทุกวันศุกร์ค่ะ